นี่คือเครื่องออกกำลังกายที่คุณผู้ชมและทุกคนในครอบครัวสามารถเล่นและสนุกกับการออกกำลังกายได้ทุกเวลาตามที่ต้องการ เพราะนี่คือเครื่องเดินวงรี VS Home สินค้าจาก 29 Shopping ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย หรือผู้สูงอายุในบ้าน วัยไหนๆ ก็สนุกกับการออกกำลังกายได้ เพราะการเล่นเครื่องเดินวงรี VS Home เป็นการออกกำลังแบบลดแรงกระแทก ช่วยให้คุณบริหารกล้ามเนื้อได้หลากหลายส่วน ทั้งต้นแขน หัวไหล่ ต้นขา สะโพก น่องขา และบั้นท้าย ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กที่รองรับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง 100 กิโลกรัม พร้อมแฮนด์และเบาะนั่งที่ปรับระดับความสูงได้ ที่วางเท้าสามารถรองรับได้เต็มฝ่าเท้า สามารถปรับความตึงของการปั่นให้อยู่ในระดับที่ต้องการได้ เพื่อให้คุณสนุกกับการเล่นมากยิ่งขึ้น พร้อมหน้าจอประมวลผล แสดงความเร็ว เวลาที่ใช้ออกกำลังกาย ระยะทาง และปริมาณการเผาผลาญแคลอรี่ที่คุณได้จากการออกกำลังกายในแต่ละครั้ง นอกจากนี้เรายังให้การรับประกันสินค้าอีก 1 ปีเต็ม เป็นเจ้าของตอนนี้เพื่อการออกกำลังกายของทุกคนภายในบ้าน เครื่องเดินวงรี VS Home 1 เครื่อง จากปกติคุณต้องจ่าย 8,990 บาท แต่ถ้าช็อปกับ 29 Shopping เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้น มาเป็นเจ้าของได้สะดวกกว่าเดิม เพราะเราให้คุณผ่อนชำระ 0% ได้นานถึง 3 เดือน ช็อปกันง่ายๆ เพียงโทรมาที่ 02 100 7066 พิเศษขนาดนี้ต้องที่ 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์